สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในหลักวิชา ภาษาไทยนั่นเองนะคะ ในรอบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องสระอะใช่ไหม อ่า สระอะนะคะ มีอยู่สองแบบนะคะ สระอะ แบบไม่มีตัวสะกดกับสระอะแบบมีตัวสะกดนะคะ ในคลิปแรก เป็นสระอะ แบบ ไม่มีตัวสะกดนะคะอ่า นะคะ สระอะคือสระที่มีเสียงสั้น เขียนไว้ หลัง พยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ ถ้าสระอะเจอตัวสะกด ทั้งแปดมาตรา นะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ให้เราได้รู้นะคะ เมื่อไรที่เราเห็นรูปไม้หันอากาศนะคะ ให้เราออกเสียงอะในเวลาเราสะกดนะคะ เราจะได้รู้ว่า อะเปลี่ยนรูปมาจาก อะไร เปลี่ยนยังไง นะคะ ไม้หันอากาศ เจอที่ไหน ให้ออกเสียงเป็นเสียงสระ อะนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เรามาฝึกอ่าน คำที่ผสมสระอะแบบมีตัวสะกดนะคะ แบบมีตัวสะกดเนาะอ่า อย่างที่บอกเมื่อเห็นไม้หันอากาศให้รู้ว่ามันคือการผสมคำของสระอะนะคะ ที่มีตัวสะกด วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอะที่มีตัวสะกดก่อนเนาะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะอ่ะ ข้อที่หนึ่งตัวที่หนึ่งเลยนะคะ ตัวสีน้ำเงินนี้คือพยัญชนะต้น สีแดงคือสระ และสีเขียวแทน ตัวสะกดนั่นเองนะคะ ตัวสะกดในมาตราภาษาไทยมีทั้งหมดแปดมาตรานะคะอ่ะมาฝึกสะกดกันเลย ตออะดอตัด ยออะงอยัง ทออะนอทัน นออะบอนับ หออะนอหัน อันนี้คำควบอะไรคะ อ่า เก่งมาก ควบกล้ำ รู้ได้ยังไงว่าเป็นควบกล้ำหรือพยัญชนะต้นสองตัว ให้เราสังเกตที่ตัวไม้หันอากาศลอยอยู่ตัวที่สอง ดังนั้นเราต้องสะกดพยัญชนะต้นสองตัว คอรออะบอครับ ครับในที่นี้คือการขานรับนะคะ มออะดอมัด ลออะงอลัง รออะกอรัก อ่ะ คราวนี้มาดูแบบสองพยางค์นะคะ สีดำนี่ เราเรียนดูสีดำก่อนเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวการันนะคะ ทอรอคือตัวการัน ส่วนด้านบนคือเครื่องหมายทันตคาตนะคะ เมื่อใดที่เห็นตัวการันมาคู่กับเครื่องหมายทันตคาต เราไม่ต้องออกเสียง เพราะทันตคาตคือการคาดเสียงนะคะ แต่เวลาเขียนรูปคำศัพท์ ทอรอการันจะต้องมาด้วยนะคะ อันนี้ก็วออะนอวัน จออะนอจัน วันจันทร์มีทอรอการันนะคะ ต่อไปปออะยอหญิง ถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ จะอยู่ในมาตราแม่กลหรือนอหนูนั่นเองนะคะ ออกเสียงเป็นนอหนู แต่ถ้าอยู่พยัญชนะต้นก็ออกเป็นเสียงยอยักษ์ปกติเสียงยอนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะอ่านว่าปออะนอปัน ยออายา ปัญญา อันนี้เขาจะเรียกว่าการอ่านตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็คือเป็นรูปยอแต่ออกเสียงนอนะคะ ต่อไป